เปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อจากไฟแนนซ์รถที่กำลังผ่อนอยู่อยากจะเปลี่ยนสัญญาเขาทำกันยังไงอยากรู้ไหมครับคลิปนี้มีคำตอบการเปลี่ยนสัญญามีเหตุผลหลักๆดังนี้นะครับคือหนึ่งเลยอยากได้คันใหม่ นะครับแต่ถ้าจะซื้อคันใหม่มาคันนี้จะเป็นภาระผ่อนสองทางผ่อนสองคันไม่ไหวนะฮะจำเป็นต้องเปลี่ยนสัญญาเหตุผลที่สองนะฮะผ่อนไม่ไหวแล้วถ้ายังดื้อดึงอยู่ถูกยึดแน่นอนไม่อยากให้เสียประวัติจำเป็นต้องเปลี่ยนสัญญาเหตุผลที่สามก็อาจจะยกให้คนรู้จัก ให้ญาติสนิทมิตรสหายให้เพื่อนให้ลูกนะฮะหรือให้พี่ให้น้องนี่คือสาเหตุหลักๆครับในการที่จะต้องเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อจากไฟแนนซ์ส่วนขั้นตอนนะฮะในการเปลี่ยนสัญญานะครับหนึ่ง รถคันนี้ต้องผ่านการผ่อนชำระมาแล้วหนึ่งในสี่ของสัญญาอย่างเช่นสัญญาคันนี้ผ่อนสี่ปีก็ต้องผ่อนไปแล้วหนึ่งปีครับสองรถคันนี้ต้องไม่มียอดค้างชำระ ไม่มีเบี้ยปรับไม่มีเบี้ยทวงถามนะฮะต่างๆไม่ได้ครับสามรถต้องพร้อมนะฮะตรวจสภาพผ่านไม่มีการดัดแปลงใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนสัญญาครับ จะมีค่าเปลี่ยนสัญญานะฮะไม่เกิน ห้าพัน บาทครับและต้องชำระค่างวดล่วงหน้านะฮะอย่างน้อยหนึ่งงวดหรือสองงวดขั้นต่ำครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับหรือภาษีรถยนต์ถ้ารถคันนั้นๆเนี่ยภาษีมีอายุไม่ถึงเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนเนี่ยจำเป็นต้องชำระภาษีต่อภาษีใหม่ด้วยครับและนี่คือการเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ครับ บอกได้เลยว่าการเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อเนี่ยดีกว่าไปกู้ใหม่ ดีกว่าไปซื้อรถมือสอง แน่นอนครับเพราะว่าจะใช้เรทดอกเบี้ยเดิมนะครับยอดเดิมแต่ถ้าเราไปกู้ใหม่ไอ้วงเงินที่เหลือเนี่ยเราต้องไปกู้ไปโดนดอกเบี้ยไปโดนภาษีมูลค่าเพิ่มอีกนะครับนี่คือข้อดีของการเปลี่ยนสัญญาครับแต่ก็หาไม่ง่ายนะฮะรถที่เราถูกใจและเราจะไปเปลี่ยนสัญญาจากเขานะครับหาไม่ง่ายการเปลี่ยนสัญญานี่คือวิธีการที่ถูกต้องมากที่สุดแล้วนะครับในการที่เราจะปลดภาระหนี้ นะครับมีบางคนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสัญญาเขียนชุดโอนลอยให้เพื่อนไปผ่อนต่อนะฮะให้คนรู้จักไปผ่อนต่อวันนี้ก็ดีกันหรอกนะฮะ เขาไม่ผ่อนล่ะทำไงนะเขาปล่อยยึดทำไงนะครับเขาเอารถไปขายทำไงเดือดร้อนเราเราเป็นเจ้าของสัญญาการเปลี่ยนสัญญาคือวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับหากใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหรือคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ